พี่จแดกอะไรครับเมนูเด็ดพี่สมบูรณ์คืออะไรครับที่นี่คือมาถ้าไม่กินเมนูนี้ถือว่าไม่ถึงอ่ะคุยกันอย่างนี้ไม่ต้องแดกกันแล้วครับครับครับเชิญครับเชิญครับพี่สมบูรณ์ครับวันนี้เลิกมางแล้วปิดร้านก็ที่นี่คือทอดมันขึ้นชื่อใช่ไหมครับพี่สายเปล่าวมาไม่รู้มันเร่งมากเดี๋ยวเย็นๆก็เจอน่าจะบอลแหลกแหละอ้อันนี้ของเอ่อปะกฏคลังเลย ไม่ใช่ครับย uh ี mm ่สครับพี่โอ้ยยี่สิบอร่อยมากเริ่มมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วแกงป่าค่ะคือพอยเป็นคนชอบกินแกงป่ามากตอนนี้ให้แกงป่าร้านนี้เป็นน้ำเมื่อวันในดวงใจเลยจริงชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายและไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนการดื่มสุรา ทำให้เมาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่ดูอะไรพี่9ล้านวิวเฮ้ย9ล้านวิวคืออะไรครับกูทำ YouTube มา5ปีกูยังไม่เคยมีคลิปไหนในชีวิตเลยที่ได้9ล้านวิวพี่แล้วอะย10ล้านวิวแล้วมันเป็นไปได้เหรอครับหม่อมถนัดแดกไปร้านหาแดกเองโภชนา 10ล้านวิวขนาดพีทอีแเลยยังตามเลยพีทอีแหละ5.9ล้านวิวโอเคกลับบ้านไม่ไปแล้วก็นี่เป็นร้านที่มีความน่าสนใจมากเพราะว่าพี่พลอยเนี่ยเพิ่งเอ้ยดอกมากเลยชมชมชมนี่ไงโอ้โ oh, หดูการแต่งตัวอาวงการนี่เรียกว่าอาวองการปราสาทแดงอาวองการปราสาทแดกก็คือนี่แหละครับ ร้านหาแดกเองเนี่ยพี่พลอยก็เพิ่งจะไปกินมาแล้วก็บอกพี่ว่าอร่อยแบบอร่อยสุดๆใช่ไหมอร่อยทุกเมนูเดดทุกอนูฮะอร่อยทุกเมนูแล้วก็เด็ดทุกอนูไงแล้วก็คือเสน,น่ห์ของร้านเขาเป็นยังไงพี่พลอยอร่อยมากพี่เขาแบาบว่บาพครัวคือจริงใจแต่ร้านต้องบริการตัวเองนะคะทำเองทุก ต้องบริการตัวเองด้วยนี่เราเอ้ถึงแล้วเหรอด,ดูปุ๊บถึงปั๊บเลยอ่ะนี่ยเนี่น,น,น,นี่โอ้ดีครับไม่มีคนเลยเพราะเขาบอกว่าปกาติแล้วคือคนจะแน่นตลอดแต่เราอบอกตอนเที่ยงตอนเที่ยงขอมาตอนร้านใกล้ปิดนะครับก็คือมีสเสน่ห์เขาคือบริการตัวเองทําสั่งอะไรเองก็ไม่ได้เลยอยากจะกินอะไรพี่เศกก็ทําแดกเองอยากจะผัดอยากจะกินอะไรก็หาช่วยเองแต่ถ้าเกิดว่าเรามาได้แต่ว่าต้องช่วยตัวเองเยอะอยู่ฮะต้องควักอะไรเหรอเออ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพี่จะแดกอะไรครับมาแล้วสวัสดีครับพี่ครับจะแดกอะไรครับพี่แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะพูดแดกเหรอพูดแดกเหรอให้พี่แนะนำให้เลยครับพี่สมบูรณ์สวัสดีครับโอ้แล้มตอนจะมาเช้านี่แล้วพีเพิ่งมาครับ ตื่นไม่ทันยครับติดเด็กเขาเอาติดครับใช่พี่ติดครับเฮ้ยน้องสาวบอกเพิ่งมาที่นี่ิแล้วไลยชวนมาจัดจัดจำได้ไหมครับจำได้ไหมได้เขาหนีมาเนี่ยใช่ครับ พี่หนูมาเองแล้วค่ะวันก่อนขอน้ำปลาคนมังกรสวัสดีมีแต่น้ำปลาพี่เดกได้ไหมเนี่ยผมแดกได้ทุกอย่างคือธรรมดาแล้วคือเราสั่งได้ด้วยเหรอหรือธรรมดาพี่เป็นคนสั่งได้พี่อยากกินอะไรเอาแบบกับแก้มรสชาติจัดจ้านเอาแดกได้ไหมผมขอไปถ่ายในครัวกับพี่สมบูรณ์ได้ไหมขออนุญาตขออนุญาตครับโอ้หาแดกเองที่มาที่ไปเป็นไงพี่สมบูรณ์สวัสดีครับยายครับสวัสดีครับ จะไปไม่ไหวแล้วครับเออทำไมมีผู้ช่วยแล้วสมไมก่อนทำคนเดียวเลยครับพี่สมบูรณ์โอ้โหถ้าทำคนเดียวป่านนี้ก็คงขึ้นแมนแล้วครับพี่ก็คือแคไปแควยเยอะทุกวันถูกไหมครับทุกวันครับแล้วคนไทยครับ๋อคนไทยไม่มีรับอ๋อครับมีแต่แคโซ่เหลามีรอยกิวดู ที่มาแดกที่แดกอั่งนั้นเลยครับเมนูเด็ดพี่สมบูรณ์คืออะไรครับที่นี่คือมาถ้าไม่กินเมนูนี้เบื่อว่าไม่ถึงโอ้ยเพราะว่ามอชับแดกกันหมดทุกอย่างทุกอย่างอะไรก็ได้ตอนนี้เหลือหมูป่าอยู่อ่ะงั้นหมูป่าเอาด้วยเอาไปกินเนาะเอาคุยกันอย่างนี้ไม่ต้องแดกกันแล้วครับครับครับเชิญครับเชิญครับพี่สมบูรณ์ครับตอนนี้คุยไปทำไปนะพี่สมบูรณ์นะเอาเดี๋ยวทำด้วยแด้ไปแลาครับเดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่พลอยทักเมนูไหมย่างป่าที่เผ็ดที่สุด เอางั้นเลยคนสวยโอ้โหนี่คนสวยเอาพี่กินหนูมาแชัดชๆา เดี๋ยวทอดมันกินกันดีกว่าทอดมันกินไหมวันนั้นกินทอดมันไหมวะได้ครับพี่สมบูรณ์เดี๋ยวทอดก็ไม่มาแล้วครับเนี่ยดีแล้วคนมันไปกันหมดแล้วคนกล่าวว่ามาให้ตอนที่คนไม่เยอะแล้วก่อนปิดร้านบันแรงนะพี่สมบูรณ์แกจะเปิดร้านตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามใช่ไหมครับครับผมสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงเอ๊ะตัวจริงก็หล่อนี่ครับเนี่ยใครๆพูดงั้นนะครับเมื่อวันก่อนโทรมาบอกว่ามาจากช่องดีเจภูมิเขาใครวะใครวะเสียเลยครับผมจะทำอะไรเสเลยครับ ก็แบบเฮ้ยต้องมาอเดี๋ยวจัดฮะเฮ้ยคุณผู้ชมครับมันคือปลากดคันจำได้ที่เราที่เราก็ไปตกมาเลยปลากดคันอย่าเอาตัวนี้ให้แดกเลยเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเป็นทักเมนูได้ไหมครับพี่ได้ครับเดี๋ยวยัดฉี่กันได้กินแกงปลาเลยโอ้แกงปลานะครับเดี๋ยวอันนี้หมูป่าดีป่ะมันเพิ่งตัดนั่นแหละครับกินได้แล้วพี่พอยทำอะไรอ่ะน้ำปลาพริกข้าวมันก่อนพี่อ้าวช่วย มาเลยช่วยกันเลยฝนสวยบันแรงเลยเดี๋ยวผมลูกค้ามาผัดให้แดกด้วยนะผมช่วยทอดทอดเดี๋ยวผมช่วยทอดเครับทอดเครับทอดได้เลยครับพี่ทอดด้วยไหมล่ะครับพี่เดี๋ยวผมช่วยดูให้ครับพี่โอเคนี่นะที่กันแดกกันแล้วครับเนี่ยสบายมไม่ต้องกล้องรวงนะจ๊ะโอ้ก็ท่นี่คือทอดมันขึ้นชื่อใช่ไหมครับพี่ใช่ครับอันนี้เลยไหมลองได้ไหมครับลองได้ครับแต่ต้องกินร้อนๆอันนั้นร้อนได้ครับพี่ หลายเปล่าผมไม่รู้รถเร่งมากเดี๋ยวยังเร่งกันื้อน่าจะบอลแหลกแหละรถติดเนี่ยครับเพิ่งมาดีนะลำมาช่วงนี้ดีนะนี่แล้วพี่รถติดรถไม่ติดก็ต้องลงมาเข็นอร่อยอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บถ้ากับเกลกยขาบอกนะพี่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องครับสบายครับพี่เด็กๆแล้วผมขายเด็กๆแล้วย่ไปครับหมดแล้วไปหมดแล้วครับพี่สบายมากเดี๋ยวพี่เกลียันนี้มันร้อนๆย่งอร่อยครับผมเมื่อกี้ขนาดเย็นๆยังอร่อยเลยครับพี่นี่ไข่ปลานี่มาโอ้ไข่ปลานี่แน่ ต้องไม่แดดกับไข่ครับเลือกแดดก็ไปไปเลยครับเดี๋ยวรัน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยกันแดกไม่ได้ก็โยนมากลงข้างล่างนะจอบไปแดกไม่ได้โล่เอานั่งใกล้ๆถนนนะครับแดกไม่ได้ก็ล่อนลงข้างล่างโอ้ขอชิมครับขอชิมมีแต่ไข่อะทำไมมันมีแต่ไข่อะพี่สมบูรณ์กได้ไข่กินไข่ได้บำรุงครับทำไมทำไม ม,ม,มันมันมันไม่มีเนื้อเลยมีแต<ร>่ไข่อ,ของชอบเลเขากินไข่ได้มีกําลังโอ้โหอันนี้ของเออ่ปรากฏค้างเลยครับไม่ใช่ครับยี่สองครับพี่โอ้ยี่สอกยี่สิบฟันหลุดมือสั่นเลยไปทำอะไรมาบ้างอร่อยอร่อยเหออรอว่าแดงไม่ได้ต,ต้องโดนต้องโดนรับสองแก้วเดี๋ยวมัาแก้อร่อยมาก เดี๋ยวจะมีความหอมของ <c oughs> พริกขั่วพริกขั่วคือกลิ่นแบบชัดเจนมากร้อนไหมครับน,นานเติมต่อไปอันนี้อะไรครอันหมูปา่าครับลองกินดูตัวนี้เลยสูตรนี้พี่คือพี่ไปไป็นทำงานเป็นเชฟที่ไหนมาก่อนไทำแล้วนะทำแมงมั่วๆอย่างเงี้ยมั่วๆอย่างเอาได้ยังงี้เลยครับไปยันเดียวเอาเลยเป็นตรงนี้แหละครับแป๊บโต๊ะมาเอาตรงนี้เลยครับ ต้องมาท่างตรงเนี้ยน,นะ <laughs> ถ้าจะเอากันต้องเอาเตียงมาครับพี่เอ, <laughs> เอาครับขอยัดขอยสังเกตดูเหงื่อครักนี่คือระดับความเผ็ดมันจะพริกมากมเ,รเริ่มมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว,วกเเตรรีย,ยมมกะดดาาษช็จูแล้ววันนั้นไม่มีแจ๊จโจ้ใช่ไหมครับโหทัว่ามาแบบม่หองข้ามหองน่าก,กินมากใครธรรมดาลูกค้าแถวนี้เป็นใครบ้างครับพี่สมบูรณ์อะไรนะครับลูกค้าแถวนี้เป็นใครบ้างครับส่วนมากทั่วไปครับกรุงเทพเยอะนี่ครับ ตอนนี้มาทั่วเลยครับเนี่ยมาทั่วประเทศเลยครับมาทั่วประเทศเลยครับใหช่องบุกเบิกคือใครครับที่มาถ่ายช่องแรกช่องแรกกขาผมม่อมครับโอ้เราตอนนี้ก็ม่อมเขาครับมากันครบเลยนัก็มากันครบแล้วครับเหลือตำรวจยังไม่มาเยี่ยมครับเดี๋ยวได้หลังจากช่องผมมาตำรวจตามมาครับไม่ต้องว่าจำไว้ใหญ่จำไวาใหญ่หน่อยครับ อันนี้เหนียวปั้นหลุดแน่อันนี้เนี่ยทอดมันมาที่กินทอดมันครับมันนุ่มจริงแล้วอย่างจานอย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับพี่สมบูมันครับอันนี้ร้อยหนึ่งครับร้อยบาทยำมนเริ่มเลยยำก็ร้อยห้าสิบาทโอ้โหนี่ไข่ขนาดนี้ข้าวขนาดนี้มาร้าสิเปงเหรอครับใช่ครับขายม่งเข้าไปฮะอย่างนี้ครับอ๋ออย่างนี้จานพี่เฟรดสองร้อยห้าสิบบาปลาไก่ร้อยบาทอร่อยอร่อยอร่อยเอาลองกินดูครับพี่ไปกันไปเลยไปพี่อยชิมก่อนชิมก่อนคอมโอ้เราทำแต่พี่ทำเร็วมากเลยนะ ไปครับโอ้โหตอนช้าไปแล้วไม่ทันแดดแล้วพี่ก็คือคนเดียวเลยเหรอครับในในวัวแล้วเนี่ยแหละครับนัวมากไปในเนี้ยอย่าปานไม่หอนไม่กินโอ้โหแดกไม่ได้มาล้อนะลูกเด็กสเกินอย่าปานไป่เจียวนะครับมาร้านผมมะครับไข่ลวกไข่ลวกถึงพริกถึงขิงไม่ใช่พอแดกได้ไหมครับ ะแซบเข้ามาร้านอยู่ตรงไหนครับพี่คนเดินทางมาจะไปอินสายในครับพี่ครับอยู่ข้างวัดเลยนะครับข้างวัดบ้านเลนครับเอาไปตบ้านโพนี่ครับโอเคขับไปกรุงเทพก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งห้าสิบกว่ากลเดี๋ยวหว่างพี่จะทำอาหารเดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะกันก่อนจัดโต๊ะก่อนดูบรรยากาศร้านหน่อยจัดโตเลยนั่งโต๊ะใหญ่ I I I should turned her away. But I was out sea I was firing. She was gasoline have her out of turned But away firing ต้องบริการตัวเองด้วยครับไม่มีพนักงานกระดับที่ชู้ไม่มีพงงมมี่พลอยบอกต้องซื้อมาก็ <c oughs> อบอกว่าบางทีแบบ่สุดปรับต้องคิดตังเองแล้วก็บอกเจ้าของด้วยอาหารป่านี่คือต้องกินกับเหล้าหน่อยๆ <c oughs> มันเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้เดี๋ยวโค้รน่าก,นกินเลย หไหนเลยทำไมมันพองได้ยังเงี้ยเกี๊ยวเกี๊ยวแต่เป็นเกี๊ยวปลาตายเลยปกติมันจะเป็นเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งนะฮะ,ะแต่เนี้ยข้างในเป็นเกี๊ยวปลาตายต้องลองครับต้องลองครับมาเด้อคุณผู้ชมดับร้อนหน่อยครับคุณผู้ชมครับลื่นคอครับลื่นคอผมนี่ลุกขึ้นเลยครับแข็งครับเฮ้ย ว้าวอแล้วเราคดคดมากคดน้อยก็ราคาเดียวกันหมดเลยเหรอครับดูขนาดไหนกันนะอ๋อแล้วเราก็ดูดูเอาอ๋อคนไม่มีก็ให้เขากินฟรีรครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีด้วยครับแน่ เอ่อเดี๋ยวให้ดูอาวุธลับของซูเปอร์พลอยนะครับอันนี้เป็นสินค้าใหม่ในไลน์พลอยโฮมเมดที่กำลังจะวางขายเข้าสู่ตลาดเร็วๆนี้นกระเป๋าที่เราใช้ใส่พวกพากระเป๋าตังเงยโทรศรัพท์เออยี่ชัดแบตเลยเป็นกระเป๋าทั่วไปใช่แต่นี่คืออะไรครับมันมีข้อมลับของเราคร่ะยังไงครับโอ้โหตัวจริงครงับของจริงครับของจริงมมีใครรู้น่าจะเป็นชาอุ่นหลงแหละ มบูชาคะ่ะบูชาอย่าบอกให้ใครรู้ว่าเราพบอะไรมาเหมาะกับการไปตกปลาคาดมาไว้แล้วก็แบบเหมือนเทน้ำเต้าเดี๋ยวไปดูในสถานการณ์ในครัวนะครับครับโอ้แต่พี่เ็าทำอาหารเร็วจริงนะแป๊บเดียวนี่จะเป็น1 0 2 0จานแล้วเห็นน้องสาวบอกว่ามีอันนั้นอร่อยมากให้แล้วอะไรพวกพีได้ครับพี่ เอ๋อหลายอย่างก็คือทำเคีมไปแล้วเคียวไปแล้วเหมือนกันอากาศที่ค่อนข้างแล้วพี่สมบัติก็คือขายมา30ปีแล้วเหรอพี่36แล้วนะ36ปีแล้วใค่อยากขึ้นแม่แล้วปีนี้ยก็เลยไม่รู้เลยเนี่ยยังแรงอยู่เราจะขายต้องรีบกินนะครับเพราะว่าไม่รู้นะครับพี่กลังขายขนาดไหนติดจัดติดจัดโตัวสะอาดมากนะวก็แต่กินทุกวันนะครับไม่ใหญ่นานะอะมันมันสวยออนเพลนนะเนี่ย ไม่น่ากินนะพี่ผมก็ทำแมงมัวเลยหมูเลยครับพี่หมูคีบหมูควทิ้งเนื้อน้อยกระตูนอ่อนอร่อยมากคเนื้อน้อยตีโมงอ่อนครับโหแล้วคุณได้แรงปนัดแจงไปไหนครับเป็นตัวนี้จายหน่อยนะนึกว่าจะไปดูงานอ่า royal ascot เดี๋ยวขอนนี้ไปดูตั้งแง่ก่อนนะครับพี่ครับเดี๋ยวครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีครับพี่ครับปลาหมึกครับมาบ่อยไหมครับพี่ร้านนี้คนแรกเลยครับพี่คนแรกเลยทถูกใจไหมครับพี่เด็ดมันแนะนําเมนูหรือแนะนําจานไหนเป็นพิเศษนะวันนี้ต้มต้มยำต้มยำปลาต้มยำปลาครับพี่ที่แล้วก็ทอดมันและไปได้ยินไปจากไหนครับรู้จักร้านไี้ครับคุณหม่อมเลยครับอ๋อพี่หม่อมครับโอ้พี่หม่อมถนัดเด้านะครับ แดกครับพี่แดดครับขออนุญาตไปคุยกับพี่ๆได้ไหมครับวันนี้เมนูไหนแนะนำ F4 ไหมครับพี่ๆครับทอดมันครับทอดมันนี่เด็ดสุดเลยนะครับมาจากไหนครับพี่ๆครับกระบุกสาคอเรารู้จักร้านได้ไงคแอปเขาเล่าต่อมาเป็นร้านในตำนานนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบบคคุณรันี่อร่อยมากเลยครับคมณเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองซิมแหนนะครับอออืื้ห ่คล้ายๆพี่ภูมิมาาอ,อ่ะเนื้ออ่อนเหรอเล็กหากินยากนะแล้วก,ก็น่ากัดทอดดีๆคือกินเลี้ยงตันวนะครับกระดูกดันหัวครับเคยกินไหมไปเล่งปลาอะไรครับเนื้ออ่อนคล้ายๆสายยูไหมไม่ใช่มั้งสายยูมันเป็นคล้ายๆสวายปะนี่เหมือนกับสวายนะตัวเขาอ่ะใช่มันเป็นปลาเนื้ออ่อน ตะเหมือนใสอยู่นะครับไม่เหมือนมีจุกกันอันนี้ทำมาถนัดท้ายนี่เดี๋ยวครูแดนดูนีปากรนัดท้ายนี่แหละครับพี่บอยไม่ไหลพอดีปากพอดีปากเฮ้ยแต่ว่าอเนี้ยเนี่ยอันนี้ดีจริงทุกคนคือน้อยคนนะที่เขาจะบอกว่าอร่อยมากอืมนี่คือน่าจะเป็นมันของปลาหนังของปลาความนึบแล้วดูไข่ครับไข่คือทั้งจานอ่ะโอ้โหไม่มีเนื้อเลยนะครับไข่ล้วนๆเขาใช้ น้ำมะขามนะครับในตัวชูรสเขาบอกว่าร้านนี้คือใส่ผงชูรสน้อยด้วยแล้วก็ชอบในความที่เขาใช้นี่แหละพริกแห้งเนี่ยมันหอมพริกมากทีเด็ดต้องเนื้อออริจินอลทอดมันปลากายครับปกติทมไมนี่หาปลากายที่บอกว่าเป็นปลากายล้วนไม่ได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแป้งหมดลงมไปถึงที่นี่ด้วยครับผมนะครับไม่ใส่ปลากายเลยเนี่ยถ้าปลากายจริงเนี่ยเนื้อเขามันจะแบบเด้งสู้ฟันแต่ถ้าใส่แป้งเนี่ยมันเคี้ยวง่ายนะครับมันจะหมวก ผู้ปัามีความนึ่มากมันก็เคี้ยวยังลบหน่อยครับมันก็เคี้ยวลงเขาแอดด้าครับผมเฮ้ยแกนปากหรือปากมันก็ผมใสงสัยว่าสองอันนี้มันคือเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันอ๋อเราทำมาสองใช่เหมือนกับวันนี้เลิกม้าแล้วปิดร้านว้าวแกเมื่อกี้่มาเที่ยวยังไงครับมีไหมครับยอดครับยอดบานเลยครับคุณสวยอันนี้ใหญ่อะพี่โอ้ของโปรดเล สักแก้วไหมครับพี่เดี๋ยวให้น้องชงให้ขอนะครับสวยยาเลยเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวได้นะคะเจนกิงไม่มีเมียด้วยนะพี่เอ้าขายของน้องผมโสดนะครับเอ้าขายของเพื่ออยากกินอาหารอร่อยๆทุกวันผมขออนุญาตลองชิมไก่นะครับพี่ตูดไก่อ๋อตัวนี้ต้องต่างกับบ้านนะเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นของตัวเมียนะครับก็เป็นไก่อันนี้ต้องจิ้มกับอะไรไหมครับพี่หรือว่าเดียว โดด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 ไปไม่ต้องเิ้มอร่อยมากเฮ้ยกินครับผมน้ำมันเลยมันจะทอดไม่แห้งเลยครับผมอร่อยครับอร่อยต้องไล่น้ำมันให้หมดอ๋อต้องให้ละไม่ไหวไปยังคนละไล่นี่ปลาเหครับพี่อะไรครับที่ปลาแดงครับปลาแดงเล็กกินได้ทั้งตัวเสน่ห์ของเขาโอ้โหปลาได้กินไม่หมดแล้วเยอะครับ ไหนกินไม่ได้พี่ก็โยนลงไปข้าั้งมากมายเดี๋ยวครับเดี๋ยวถ้าไม่หมดเดี๋ยวห่อกลับบ้านไม่ได้ถึงแบบขุดร้านไปสูงเลยนะเป็นแบบกิม m i c โอ้ขอบคุณพี่สมคันเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวครับรีวิวเอาเลยครับสามสบายครับพี่นะขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณมากครับเหมือนบ้านพีเลยครับขอบคุณครับพูดเองนะครับพี่เนื้อปลานี่น่าจะกดคังนะเนี่ยดูจากตัวเนื้อแล้วอืมกดคังสุดที่สุดของเนื้อแล้วลื่นมันตัวนี้อะไรพี่พลอยสามทั้งขั้วเกลือเหรอน่าจะค่ะ สามทั้งกุ้งเกลือนะคร<ข>ับ,ข,บขอกินออกข้าวสักหน่อยนะครับหืมแกงปลาใส่ใบมะดานนันด้วยสุดยอดหอ,อมน้ำปลากลิ่นน้ำปลาดำหน่อยหน่อยนมันๆแล้วก็สามชั้นคือเด้งสู้ฟันครับอืมได้ไอันนี้ดีปุ้นยังแกงปลาอ่ะคือพายเป็นคนชอบกินแกงปลามากตอนนี้ให้แกงปลาร้านนี้เป็นน้ำมันวันในดวงใจเลยจริงมันอร่อยขนาดนั้นเหรอ มันเผ็ดมันร้อนแล้ววันนี้้กินปลาริงด้วยแล้ววันนี้เขาใส่ใบมดันด้วยอ่ะใบมดันมันจะมีความเปรี้ยวซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่เหมือนจะไม่เข้ากับแกงป่าแต่แบบพอมันใส่ด้วยกันแล้วแบบอ๋อที่อื่นเขาไม่ใส่เหรอไม่ใส่เพราะใบมดันมันจะเปรี้ยวแกงปลาแต่ไม่เปรี้ยวอืยแล้วปลาเขาดีอ่ะน่าจะเป็นกดคังเหมือนกันอ่ะคือมันมันเผ็ดร้อนแล้วพอคือเล้วกัดโดนใบมดันจะมีความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงอ่ะแบบ ดีแล้วมันเผ็ดมากอันนี้หมูป่าหน่อยครับหมูป่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นหมูป่าของจริงนะหนึ่งลูกขุมขนจะต้องมีขนสามเส้นจริงเหรออออันนี้หมูป่าแน่ดูจากมันเขาเนี่ยมันจะแตกต่างจากมันของหมูทั่วไปถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเนื้อย่างเนี่ยมันจะเหมือนกระเสือคือมันมันจะไม่ใช่มันนุ่มๆม,มันจะเป็นมันแข็งเหมือนกับเสือนะวะเสือร้องไห้อะแต่เขาบอกว่าร้านนี้เขาบอกว่าหนึ่งลูกขุมขน,นเขาไม่ได้มีค่าสามเส้นเขามีแคบ ม่น่าจะเป็นหมูป่าแท้หรอหรือว่าอาจจะเป็นพ่อของหมูป่าแท้อีกทีนึง่งพี่พลอยเกี๊ยวปลากายใช่ไหมใช่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนใช่ปกติมันจะเป็นเกี๊ยวหมูเกี๊ยวไก่เกี๊ยวอะไรแต่นี้คือเป็นเกี๊ยวปลากายอ๋อข้างในเนื้อปลากายที่เหมือนเขามาทําลูกชิ้นปลากายอะไรอย่างนั้นน่ะเาเนีัยจิ้มหน่อยทอดใหม่ๆนี่คือพองๆกับกรอบนะครับอันนี้เราแนะนำว่าทอดปลาต้องรีบกิน มไม่เคยกินมาก่อนนะมีความแบบเด้งเด้งสู้ฟันนะเหมือนกับมีความกับเหมือนเหมือนกับแบบว่าไม่รู้จะเอาเนื้อปลาไายไปทำอะไรอะ่ะ<อ>เอามาทำเกี๊ยว <laughs> <laughs> แล้วดันอร่อยดันอร่อยดันอร่อยแล้วถึถอร่อยครัคู่วกิ้งครับโอ้หอันนี้มนเมนูนี้เด็ดมากแนะนำเหมือนกับเขาเอากระดูกอ่อนมาสับด้วยใช่ไหมใช่ค่ะที่บางคนชอบกระดูกอ่อนแล้วมันคุบกับคุบกับชอบแบบกุบกิ๊บอ่ะเขามีบอร์ดแล้วนะ๋อากุบกิฟต์ว้ ดูแลอาหารปลาที่ดีเนี่ยทุกอย่างมันต้องมีเท็กเจอร์ฝรั่งเนี่ยชอบกินอาหารปลาที่มนันนุ่มลื่นๆแต่คนไทยเนี่ยชอบอะไรแบบต้องเคี้ยวหน่อยมีเท็กเจอร์นิดมีความเด้งมีความสู้ฟันและที่นี่ยก็คือชัดเจนเด้งสู้ฟันเผ็ดร้อนดูจากเมือก่อนอนี่นลองว่าอาหารปลาเ,เขากินเปล่าๆกันเลยนะของแพรครับคุณผู้ชมครับอ๋อเนี่ยดูดูพี่พอยกินพริกเลยต้องทำต้องทำมาเองต้องทำมาเองพี่มูไก นาะพริกอร่อยมากนี่อร่อยมากเฮ้ยหมูอร่อยดิแอ๊บมาเด้อครับทุกคนครับกินข้าวครับกินข้าขอบคุณครับนี่วางเดี่ยวหลังนะเฮ้ยไม่ยากไปเลยนะฟาร์มนะแท้เลยขอบคุณครับไปน้ำเนยเดี๋ยวนะ ขี่ตากินตานล้วเผ็ดโอ้โหเนครื่งนะโหแล้วเผ็ดเผ็ดจริงเผ็ดจริงเอากวางครับกวางซ้อมหายซ้อมหายอ๋อตรงนี้ค่ะพี่นะนี่กับตาวางครับนี่ครับโอ้เนื้อเขาดูจากตาเปล่าดูนุ่มนะเหมือนกับเนื้อวัวดูนุ่มเหมือนกับปัญญาพลอยเลยอ่ะเนื้อปัญญานิ่มอะอ่อน เกเหมือนเนือวัวเงเรื่งอยูแล้ความมันของตัวเนื้อหอมแท้เพราผมไม่ได้กินเนื้อครับเนื้อวัวไม่ได้เนื้ออร่อยอร่อยผมว่าเทสเจอร์คล้ายๆเนื้อนะครับมีความมันของไก่กินตัวเนื้อหนูเอ้านี่ไม่กินเนื้อเหรอฮะไม่กินนะหนูก็ไม่กินไม่กินไม่กินม่รัแต่หนูดูดได้อ่มีเยอะลยอะ อาีไปยมุกไมนี่เดี๋วไปอวยวะเดี๋ยวไปสามไม่กลับนะคะน้าเดชน้าหญ้าคุณหนูใส่ไหมทั้งมเด็นยากไม่มาค่คุณหลอกคนกลางเนี่ขอให้มีมัดแปค่ะโอ้ให้งานลุกงมันลุ้งเราจำได้ขอบคุณครับคันขอน่ายจุ้าสิจ้ขอให้มีคอมีมัแฟงค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับหลวงพขอสักดมัดตงคดูคอนะคะที่คุณเนี่เขียวค่ะจะเดินมาข้างๆก็ได้เจเขวเขียวอโอเคอบีอบขจกแม่ไปแม่ได้ในรถตกเตงขอบคุณจ้า Happy yeah. That. time, <laughs> time yeah there. I was waking up this morning waking up before it's getting 9 kind of heavy on my shoulders tracking down some moments back in time I could swore that I was in it down to every minute don't know what I was sipping but i felt like I was doing fine เช็คบินด้วยนะครับเฮียต้องเดินไปจ่ายตังเองสิโอขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับมาเช็คบ่งเช็คบินอะไรขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเช็คบินกลับแล้วเหรอครับกลลัับบแ้วครเฮียแล้วยังไงธรรมดาเห็นผมดูพี่หม่อมบอกบางทีลูกค้าก็คิดตังได้ครับมาเองเลยเหรอครับบางทีก็ไปเลยครับไปเลยก็มีอันนี้ก็เฮียเกินไม่ครับเท่าไหร่ครับพี่ครับบอกบายบายลูกค้า ค่ะไล่ฝากดเอาคนสวยไว้ไหนี่ไว้หมวกแดงเนีเ่ยพูดจริงนะ <laughs> ผัวดีใจตายหาเลย <laughs> <laughs> ผัวดีใจตายหาเลย <laughs> ให้เฮียชิญเอฟซีทางบ้านนะครับพี่ครับเชิญมาครับที่จัไม่ได้มาแดดครับรีบมาแดกนะก่อนที่ผมจะไม่มีให้แดกครับเอาอยู่ยาวๆอยู่ยาวๆครับหาไม่ไหวครับพี่ไม่ไหวฝากด้วยนะครับผม<อ>หาแดกเองครับโอเคครับย่าครับก็ฝากร้านอยู่ติดกับวัดบันเลนครับใกล้ถึงค้องโค้งครับครับผมมาครับ11โมงถึง13ครับ ครัเอาครับเอาครับขอบคุณนะครับเฮียครับรายการน้ำมันร้อนได้ครับผมไม่จะไปให้ยีหนูมันเนี่ยอ๋อให้เฮ้ยโอได้ใจได้ใจได้นะพี่นะไว้เวลานะครับเฮียครับอร่อยมากครับโชคดีครับพี่ครับ